พวกเขาเห็นความงดงามของคุณที่บอบบางและงดงาม พวกเขาเห็นความสงบสุขของคุณที่ถักทอจากศรัทธาและความเหนื่อยยาก พวกเขาลืมหัวใจของคุณที่ถูกผูกไว้ด้วยความหลงไหลและการเป็นทาส เมื่อคุณตื่นขึ้น พวกเขาจะเห็นความจริงของคุณ ธรรมชาติ สัตว์ร้ายที่ถูกเปิดเผยให้ทุกคนได้เห็น สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Hollow Knight Silksong นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ นี่เลยสำหรับเนื้อเรื่องครับเราจะได้รับบทเป็นเฮอร์เนสนะครับ นี่เจ้าหญิงผู้พิทักษ์แห่งโฮโรวีเนสนะครับ นี่เลยเจ้าหญิงคนนี้นะครับ เล่นเป็นผู้หญิงนะแล้วก็ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปผจญภัยในอาณาจักรใหม่ที่ปกครองด้วยผ้าไหมนั่นเอง แต่ตอนนี้เนื้อเรื่องนะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เหมือนเราจะถูกจับนะแล้วก็มาปล่อยหรือว่าเอามาในประเทศวะทุกคนอืมอันนี้เราก็ยังไม่รู้ครับ เราต้องไปหาคำตอบกันในเกมนั่นเองนี่เลย อืม นี่ครับ เหมือนมีคนมาช่วยนะครับ ทุกคนนะ ไม่น่าใช่คนเนาะ <laughs> น่าจะเป็นนก นี่ครับ มาเปล่งพลังให้กับเรา เหมือนมาเพิ่มพลังให้กับเราหรือเปล่า นี่ครับ แล้วก็เหมือนมีผ้าไหมโผล่ออกมาครับ จังหวะนี้ โอ้โห ทำให้สะพานขาดลงไปเลยครับ โอ้ย ตัวที่ลากเรามานี่น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ไม่รอดสักตัว อ้าว ซะงั้นเชียว มืดอีกแล้ว เปิดไฟดิครับ มาแล้วครับ บทที่หนึ่งครับทุกคน บทที่หนึ่งก็คือ ฟารูม ฟารูมก็คืออาณาจักรฟารูมครับ ที่ตั้งอยู่ในดินแดนอันห่างไกลและแห้งแล้ง อาณาจักรนี้ปกครองและถูกหลอกหลอนด้วยไหมและบทเพลงเนี่ยก็คือผ้าไหมและบทเพลงเนาะ อืม ซึ่งเป็นสองพลังอันทรงพลังที่สุดของโลกใบนี้งี้งี้อืม แสดงว่ามีบทเพลงแล้วก็ผ้าไหมนะครับ ที่กำลังครองโลกของ Hollow Knight อยู่เลยเนี่ยนะครับ เบรน เริ่มเกมครับทุกคนนะ ให้เรามาทางขวาก่อนนะครับ ในจุดทางขวามีห้องลับนะครับ เพราะว่าเราจะได้เศษเปลือกเล็กน้อยนะครับ มาเก็บไว้เนาะหลังจากนั้นครับให้เราเดินไปทางซ้ายเลยนะครับ แล้วก็ใช้วิทยายุทธของเรานะครับ จัดการพวกหนอนแมลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำมอสแล้วนะครับ นี่และให้เราตามหาห้องบอสนะครับ ตามแผนที่เลยนะครับ นี่พอเราเจอบอสครับเราจะได้พบกับบอสตัวแรกครับ บอสตัวนี้ก็คือแม่นางพญาครับ ก็คือ Mother Moss นั่นเองครับ นี่ก็คือแม่ของมอสทั้งปวงนั่นเองครับ นี่แล้วก็จัดการ Mother ไปนะครับ จังหวะนี้ พอเราจัดการเสร็จนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปราบบอสตัวแรกในเกมเลยครับทุกคนนะนี่เลย และทีนี้ครับให้เราไปทางซ้ายมือนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะขาดนะ อืม แล้วก็ปีนขึ้นไปด้านบนครับทุกคนนะ และอยู่ดีๆเราก็จะสลบไปซะงั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเงาคนดำๆนะครับ อยู่ใกล้ๆด้วยครับ และเธอคนนั้นก็คือสาวใช้ประจำโบสถ์นะครับ เธอก็มาปลุกเรานะครับ นี่เลยเอาไม้ฟาดเรานะครับ <laughs> เธอก็บอกเรานะครับว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรฟารูม เจ้าคือนักแสวงบุญอีกคนสินะ เหมือนจะมีคนผ่านมาหนึ่งคนแล้วเหรอหรือยังไงนะครับ แต่ว่าเราก็ตอบไปนะครับว่าข้าไม่ใช่นักแสวงบุญ
Pasfine.
แต่ข้าก็คือเฮอร์เนส ข้าถูกส่งมาที่นี่โดยไม่มีทางเลือก และกำลังเดินทางไปยังป้อมปราการเพื่อหาคำตอบ ส่วนสาวใช้นะครับก็บอกว่ามีหลายคนนะที่ไปที่นั่น แต่ก็ยังไม่มีใครกลับมาได้เลย ส่วนเราก็จะได้รับจุดประสงค์ใหม่ครับ ก็คือต้องไปที่ป้อมปราการอันยิ่งใหญ่ครับ ซึ่งอยู่ด้านบนของอาณาจักรนั่นเอง และให้เราเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงดินแดนก้นบึ้งกระดูกนะครับ เราจะได้พบกับพวกนักแสวงบุญตัวน้อยนะครับ ทุกคนหลายตัวเลยแหละนะครับ แล้วก็
Ba, Tomiemo.
ไปคุยนะครับ หลายคนก็ถามเรานะครับ ว่าเป็นนักแสวงบุญหรือเปล่านะครับ ถ้าเราฉลาดนะครับ ให้เรากลับไปนะครับ อย่าไปเลยป้อมปราการนะครับ แล้วก็ถามคนแถวนั้นนะครับ มีแต่คนบอกว่าป้อมปราการมันน่ากลัวเนาะอืม และเราก็ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็มาคุยกับตาลุงนักแสวงบุญนะ
Cadestre.
อืม แกก็บอกว่ามีของมาแลกเปลี่ยนนะครับ แค่เราไปหาลูกประคำมาให้แกนะครับ นี่เราก็ซื้อของเหมาให้หมดทุกอันครับทุกคนนะ ไปฟาร์มมาในแมปให้หมดนะครับ นี่แนะนำให้ซื้อให้หมดทุกอย่างเนาะ อันแรกก็คือทำให้ลูกประคำมันเข้าตัวเราอัตโนมัติเนาะ เหมือนเรามีแรงดึงดูดนะครับ ส่วนหน้ากากตัวนี้ก็คือเพิ่มขีดเลือดด้านบนของเรานะ อืม ส่วนพวกเมทัลพวกนี้ก็สามารถเอามาคราฟของได้ครับ กุญแจก็เอาไว้เปิดประตูลับนั่นเองครับ ส่วนลูกประคำนี่ก็คือซื้อ แปดสิบ ได้คืน หกสิบ ครับทุกคนนะ แต่ก็จะเป็นการช่วยลุงคนนี้ครับ และลุงคนนี้ก็จะออกเดินทางเหมือนกับเราด้วยนะครับ นี่ และหลังจากนั้นนะ แล้วก็กลับมาพักผ่อนตรงนี้ครับ เพื่อที่จะมาใส่ skill นั่นเองครับ นี่เลยมันก็จะดึงดูดลูกประคำมาใส่ตัวเรานะครับ ทุกคนนะ นี่เลย ส่วนลูกประคำครับ ซื้อ แปดสิบ เราจะได้คืนมา หกสิบ นั่นเองครับ และที่นี่ครับ เราจะได้เจอกับตัวละครที่หลายคนชอบนะ ก็คือเจ้าหนูน้อย Sherma นั่นเองครับ
Yanara.
นักดนตรีตัวน้อยที่เป็นนักแสวงบุญมองโลกในแง่ดีครับ มันก็มายืนร้องเพลงใส่ประตูที่ไม่มีวันเปิดได้ครับ เราก็ถามนะครับว่าจะตีไปทำไมนะ ส่วน Sherma ครับก็คิดว่าการร้องเพลงครับจะทำให้ประตูเปิดได้ครับ ทีนี้ก็ลำบากเราเลยนะครับ ต้องหาวิธีเปิดประตูให้แกนะครับ เดี๋ยวแกจะร้องเพลงไปเรื่อยนะครับ ไม่มีวันหยุดอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็ กระโดดวิ่งอ้อมไปด้านบนมาอีกฝั่งหนึ่งครับทุกคนนะเราจะเจอกับแมปปิดตายนะครับให้เราจัดการพวกศัตรูให้หมดนะครับและประตูมันก็จะเปิดขึ้นนะครับนี่เลยมันก็จะเป็นทางลัดนั่นเองเนาะหลังจากจัดการ mini boss ได้ครับนี่เลยมันก็จะมีคันโยกอยู่ครับทุกคนนะตีเข้าให้นะครับ และทีนี้ Sherma ครับทุกคนนะไปคุยกับมันหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นฝีมือเรานะอืมแต่ดูเหมือนว่า Sherma จะบอกว่าเห็นไหมล่ะสาวผมแบงมันเป็นเพราะเพลงของผมทำให้ประตูเปิดขึ้นอืมงั้นเรื่องของมึงแล้วกัน <laughs> ไปก่อนละเหมือนจะมีแต่คนบ้าครับอาณาจักรเนี้ย ส่วนคนนี้ครับชอบร้องเพลงเหมือนกันครับเธอชื่อชาครานะครับพัดหลงกับหัวหน้าของแกอยู่ตอนนี้ครับและแกก็มาขายของประทังชีวิตอยู่ตอนนี้ครับแต่แกก็มีฝีมือในการต่อสู้ครับแกสามารถฝึกสอนเราได้นะและที่สำคัญเธอมีความเชี่ยวชาญในการเขียนแผนที่ด้วยครับเธอก็เลยมาขายแผนที่นะครับนี่เลยเราก็ซื้อให้หมดนะส่วนขนนกครับเอาไว้จดแผนที่นะว่าแผนที่เป็นยังไงบ้างครับส่วนลูกข่างนี่ก็คือเข็มทิศนะครับทุกคนนะจะได้รู้ว่าเราอยู่จุดไหนนะส่วนหมุดม้านั่งครับก็คือจะได้รู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนนะอืมแล้วก็ไอ้หมุดสีทองทองนะครับคือเอาไว้ปักนะครับว่าเราอยากจะปักอะไรในแผนที่นั่นเอง ต่อไปให้เราไปหาเจ้าบีดเบลนะครับที่มันถูกพันธนาการอยู่นะครับนี่เลยเหมือนมีเส้นไหมนะครับที่กำลังล้อมมันอยู่นะครับและมันก็ออกมาไม่ได้ครับทีนี้เราต้องหาวิธีปลดปล่อยมันเนาะ และให้เราเดินมาเอา skill ก่อนนะครับทุกคนนะ skill นี้ก็คือ skill Silkspear นะครับทุกคนนะนี่เลยเทพธิดาแห่งดินแดนอันไกลโพ้นบัตไลเยียว่าไปนั่นครับทุกคนนะนี่เลยก็ถ้าใครดูจุดไม่ทันก็กด pause คลิปไว้ครับทุกคนนะหรือว่า cap จอไว้ก็ได้นะครับนี่ หลังจากที่เราได้มาแล้วครับก็คือ Silkspear นะครับกด อาร์ หนึ่ง ครับทุกคนนะอืมนี่เลยมันก็จะใช้ skill เพื่อทำลายใยไหมเนาะอืมทีนี้เราก็ไปช่วยบีดเบลได้แล้วครับทุกคนนะแต่เราแวะนิดนึงครับทุกคนนะเราจะได้เจอกับมอสดูอิสนะครับข้างในตรงนี้แหละนะครับมันจะให้ quest เราเนาะอืมนี่เลย และอย่าลืมสลับ skill ด้วยครับแนะนำให้ใช้ skill เข็มทิศตัวนี้ครับเพราะว่าเราจะใช้มันเปิด map และเราก็จะได้เจอกับจุดของเราเรื่อยๆแบบนี้เลยครับทุกคนนะสำหรับเข็มทิศนะแนะนำใช้เข็มทิศเนาะ และนี่ครับเจอกับครูอิดนะครับนี่เลยมันก็จะให้ quest เรานะครับไปหาเก็บลูกเบอร์รี่มานะครับทุกคนนะนี่เลยเพื่อ สร้างคำสัญญาอธิษฐานนะครับ ว่าจะไม่ตืบมันอะไรอย่างงี้นะ <laughs> มันกลัวเราแต่มาสั่งงานเราเฉยเลยนะครับทุกคนนะนี่เลย แล้วก็ไปหาตามแมปได้เลยครับทุกคนนะ อืม เดี๋ยวค่อยบอกนะ ทีนี้ให้เราย้อนมาหาบีดเบลก่อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เนาะนี่เลย แล้วก็มาใช้ skill ปลดพันธนาการของบีดเบลนะครับ นี่ดูบทว่าบีดเบลครับจะไม่เชื่องเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมาตืบบีดเบลให้หลาบจำนิดนึงก่อนนั่นเองครับทุกคนนะนี่เลย มาจัดการบีดเบลไปนะครับ อืม แต่ว่าจะเป็นการจัดการแบบไม่ตายนะสำหรับบีดเบลนะ อืม เพราะว่ามันจะเป็นคู่หูหรือว่าเพื่อนของเราในอนาคตนั่นเองเนาะ แล้วก็ไม่ต้องจัดการมันถึงตายเนาะ อืม และทีนี้ครับเราจะได้ skill เพิ่มมาจากบีดเบลด้วยครับ แต่ว่า skill นี้เราต้องจำเป็นหาได้ให้ครบถึงสามอันนะครับ ต้องตามหาอีกสองนะ ก็คือ skill บริโภคหัวใจใหม่ครับทุกคนนะ ว่ากันว่ามันมีอีกสองจุดภายใน map นะครับ แต่ก็เป็น skill เสริมนะ เราไม่จำเป็นจะต้องหาให้ครบก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากเก่งแล้วก็อยากเก็บให้ครบนะครับ ต้องหาอีกสองจุดครับทุกคนนะ อืม และทีนี้ครับเราก็สามารถเรียกบีดเบลออกมาเป็นค่ารับใช้ให้กับเราได้แล้วนะครับ เป็นเหมือนเพื่อนกันเนาะ ทีนี้ก็แนะนำให้เรากลับไปยังก้นบึ้งกระดูกเลยครับทุกคนนะ อืม ก็คือไม่ต้องวิ่งไกลเนาะ นี่เลยก็กลับมาหาไอ้นักแสวงบุญนะครับ ขี้กลัวอยู่ตอนเนี้ยนะ อืม <laughs> และทีนี้ครับให้เราขึ้นไปด้านบนนะ อืม ของ map นะครับ นี่เลยขึ้นมาด้านบนของก้นบึ้งกระดูกเนาะ แล้วก็มารับ quest กับไอ้ช่างคนนี้ด้วยนะครับ รับให้หมดทั้งสาม quest เลยครับทุกคนนะนี่เลย อืม ดูเหมือนว่าเศษชิ้นส่วนผมจะไม่พอนะ แต่ก็ต้องไปเก็บมาแล้วก็เอาให้ครบทั้งสามอันครับทุกคนนะ อืม ก็คือมาจ่ายค่าซ่อมแซมอะไรต่างๆครับ แล้วก็รับ quest ไปในตัวด้วยเนาะ อืม แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับทุกคนนะ เราจะได้เจอกับชาคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชาคาก็ขายของอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ชาคาก็จะขายจุดสถานที่ของบีดเบลให้กับเราครับ มันก็คือหมดเบดเวย์นะครับทุกคนนะ อืม นี่ก็จะบอกจุดของบีดเบลนะครับ ให้เรารู้เนาะ และทีนี้เราก็กลับมาหาไอ้มอสเบอร์รี่กันต่อครับ มันจะมีแค่จุดเดียวนะครับ ที่หายากนะ มันจะมีสามลูกเนาะ ตาม map เมื่อกี้นะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับทุกคนนะ นี่เลยล่อมันลงมาครับ แล้วก็ตีขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้มอสเบอร์รี่มานะครับ นี่พอครบสามอันแล้วครับทุกคนนะ ก็กลับไปหาครูอิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ นี่เลยที่กำลังต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับตอนนี้นะ อืม นี่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียว แล้วเราก็แลกเปลี่ยนกับแกไปนะครับ เราก็จะได้ความปรารถนาเป็นจริงกลับมานะครับ นี่เนี่ยมันก็คือ skill ดวงตาของครูอิดนั่นเองครับ นี่ส่วน skill ของครูอิดนะครับ เราก็เอามาใส่เลยครับทุกคนนะ โดยการนั่งไปที่จุดพักตรงนี้เนาะ นี่ skill ของครูอิดครับ การสาธิตครับก็คือสังเกตที่มุมซ้ายบนนะครับ ถ้าสมมติว่าเราโดนโจมตีนะครับ เส้นไหมของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนนะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ อืม นี่ครับทุกคน ก็จะเป็น skill ใหม่ของเรานะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจัดการนักแสวงบุญไปนะครับ ตาม map แถวๆนี้แหละทุกคนนะ เราจะได้ผ้าคลุมไหล่ของนักแสวงบุญมานะครับ แล้วก็เก็บไม่ครบด้วยนะครับ สิบสอง อันนะครับ นี่เลย จัดการให้หมดครับ <laughs> นักแสวงบุญนะครับ แต่ว่ามันก็มีทั้งนักแสวงบุญที่ควบคุมตัวเองไม่ได้นะ แล้วก็จัดการเราเนาะ แล้วก็มีพวกนักแสวงบุญนะ ที่เป็นคนดีเนาะ ที่คุยกับเราได้นั่นเองครับ ในอาณาจักรนี้เนาะ และทีนี้ครับให้เราลงมาด้านล่างครับ เพื่อที่จะเอาผ้าทั้ง สิบสอง ผืนมาใส่แล้วก็รับ quest ตรงนี้ครับ เราก็จะได้ลูกประคำมาครับ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกเป็นการตอบแทนนั่นเองครับ